เราจะมารีวิวการตำส้มตำกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนน้องสะใภ้ตำส้มตำ
มีท่าด้วย
พริก5 เม็ดนะคะ
พอไหม
โอเคพอค่ะ ก็
ใส่แล้วต่อ
มะเขือเทศ
โอเค
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขออภัยค่ะ ตำน้ำตาลนี่แหละก่อน
นะคะมีขออภัยด้วย
ใส่ไปหมดเลยทั้งใส่ไปเลย
อันนี้ก็ใส่หมดเลยนะ
เพราะว่าน้ำตาลเรามันจะเป็นก้อน
ถ้วยเอาไว้ใช่ไหม
ใช่มันจะตำถ้วยด้วยเหรอ ละเอียดแล้วเราก็มะเขือเทศใส่ลงไป โอ้ยพริกแหลกมันจะแหลกยังไง รวมไปเลยไม่ต้องชิ้นเล็กเพราะตำเดี๋ยวมันเละ
รวมไปเลย
หนักครึ่งไปเลย
ไปเลย ความจริงเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ มันก็ไม่มีใครกินอยู่แล้ว
มันได้น้ำมะเขือเทศใช่นั่นคือมะกอกก็น่ะ
แล้วก็นี่เหรอ แล้วนี่ใส่ไงอ่ะ หั่นเหรอ
หั่นมันมีลูกนะปุ๊บแล้วก็บีบใส่เลยใส่เลยนั่นแหละ
อุ้ยแหก
บีบมะนาวลงไป เอาสองซี่ก่อนเพราะว่าน้ำมันเยอะ กลัวเปรี้ยวพิษ พอไม่ต้องบีบเยอะไม่ต้องบีบเยอะ แล้วก็ปลาร้าขอปลาร้าสักหนึ่งช้อนก่อน
ใส่ปลาร้าหนึ่งช้อน
ใส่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 พอ ไป
คนได้ไหมไม่ต้องตำหรอก
ให้ชิมเลย ไว้ความหอมขึ้นมาแล้วความหอมมาแล้ว กลัวเปรี้ยวอ่ะเพราะน้ำ บ้าเลยไหม
อืม มาชิมดิ
สุดยอดไหม
อืม
จำสูตรด้วย
เนาะ
ช้อนมันเปรี้ยวหรือไงวะ
เออว่ะ
หรือไง
เอางั้นเปลี่ยนเอามึงชิมใหม่อะ หาดิ
ถามว่าเปรี้ยวไหมก็เปรี้ยวอยู่แต่ว่า
เอาเนาะ
ก็อร่อยอ่ะใส่เส้นใส่ ขนมจีนเอาไหมอ่ะตำซั่วไหมหรือไปซั่วเอาเอง ไปตำก่อน
ชั่วไปเลยดีกว่าจะได้แบ่งไว้บ้านนี้ด้วย
ไม่ฉันไม่กินแล้ว กินข้าวไปแล้ว ตำให้มีแรงให้มีแรงกว่านี้ได้ไหม
เอา จริงๆกะครบแล้วนะเนี่ย ว่าเปลี่ยนมือตำดีกว่า